สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยเราคุยกันแน่นอนรีบสวัสดีอาจารย์ก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
ดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ที่รีบเพราะว่าวันนี้โควิดยาวๆไปเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งอาจารย์อ่ะก่อนจะเข้าไปในรายละเอียดที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีดราม่าเยอะมากเกี่ยวกับการ ติดเชื้อโควิดจากการที่ดีเจท่านหนึ่งเอาเรื่องวันนี้ก่อนอาจารย์บวกขึ้นมาแปดร้อยยี่สิบเก้าราย
ไอ้เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยมันเป็นมาหลายวันแล้วนะคะ
อ่า
ดูรายละเอียดค่ะ
อ่าต้องไปดูรายละเอียดคุณผู้ชมคือบางบางคนอย่างเปิดมาปุ๊บโอ้โหมีแปดร้อยยี่สิบเก้าตกใจ
พี่พูดตั้งหลายครั้งแล้วเราต้องดูว่าที่มันเกิดจากการที่เขาไปทำการค้นเชิงรุกในชุมชนเนี่ยเรามักจะได้ตัวเลขเจ็ดร้อย
เชิญครับ ครับ
แปดร้อย
ครับ
ส่วนที่ติดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ
ครับ
นะ ไม่เชื่อเนี่ยอ่ะ
ซึ่งจริง จริงๆเขาแยกมาว่าจริง
เอามาดูสิ
จริงๆเขาตรวจเนี่ยฮะที่เห็นหน้าจอคือเขาตรวจกันที่ไปเชิงเชิงรุกเนี่ยวันละหมื่นกว่าคนอาจารย์
ใช่
หมื่นกว่าคนเนี่ยมีเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดคนแล้วก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากการเฝ้าระวังเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ระบบบริการด้วยเก้าสิบเอ็ดคน
อ่า อ่า
นะครับซึ่งก็
ก็แปลว่าไม่ได้ถึงร้อยไง
ไม่ถึงร้อยอยู่ดีถูกต้อง
คือถ้าเราเอาตัวเลขแปดสองเก้ามาเราจะตกใจ
ครับ
แต่พวกนี้เนี่ยหลายคนไม่มีอาการนะ
ใช่ช่วงนี้พูดกันหลายคนว่ามันเริ่มเป็นการติดเชื้อแบบเจ้าตัวก็ไม่รู้เขาไม่รู้ของก๊อฟเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหนด้วยเชิญครับ
แต่พอเขาเจออย่างเงี้ยเขาเอาเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
มันก็จะดีขึ้นว่าอ่ะการที่ไปจะไปแพร่เชื้อไปเดินไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อกี้จะบอกว่าตัวเองบางทีก็ไม่รู้
ใช่ คือพี่บอกแล้วไงว่ามันมีกองไฟใหญ่กองไฟเล็กและสะเก็ดไฟ
ครับ อ่า
สิ่งแรกที่เราต้องทำให้ได้คือยุติสะเก็ดไฟ
เพราะว่ากองไฟใหญ่เนี่ยมันจะสร้างสะเก็ดไฟเล็กๆขึ้นมาที่จะไปทำให้เกิด
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่สะเก็ดไฟเนี่ยหลายจังหวัดเป็นศูนย์
ไฟ วงใหม่ๆครับ
นะคะหลายจังหวัดเหลือหนึ่งเหลือสองนั่นคือสะเก็ดไฟ
ครับ ฮะ
ส่วนจังหวัดที่ยังเป็น เฝ้าระวังระดับสูงอยู่เนี่ยมันก็คือกองไฟกองเล็ก กองไฟกองใหญ่เนี่ยสีเลือดหมูเนี่ยเหลืออันเดียวนะ
เหลือเหลือที่เดียวใช่
สมุทรสาคร
ใช่
นี่เรามีกองไฟกองกองใหญ่กองเดียวเพราะฉะนั้นรถดับเพลิงทั้งหลายมันก็จะมาอยู่ตรงนี้
ช่วยสกัดไฟนี้ให้มันไม่ลุกลามบานปลาย
นะ นี่เราต้องดูกองไฟใหญ่กองไฟเล็กและสะเก็ดไฟ
ครับ
นะคะ ถ้ามันอยู่ในกองไฟใหญ่เนี่ยการจัดการมันก็ง่ายขึ้น
ครับ
นะถ้าเกิดสะเก็ดไฟมันหยุด การที่สบคเนี่ยเขายอมให้เปิดผ่อนปรนเนี่ยเพราะสะเก็ดไฟมันหมด
ครับ
นะคะหรือว่าลดลงเป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็กองไฟกองเล็กเนี่ยมันก็เหลืออยู่สี่จังหวัดมั้ง นะกองไฟกองใหญ่หรือกองเดียว
จริงๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยก็ได้ยินข่าวว่าเขาก็จะแบบเหมือนลดความ
เพราะนี่เป็นกองไฟกองเล็ก
ใช่ลดความแบบอึดอัดลงไปอีกหน่อยนึงจริงๆเนี่ย
อ่า
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยหลายๆโรงเรียนเริ่มให้เด็กๆกลับไปเรียน
มหาลัยพี่ก็ครับจะเปิดเรียนวันที่หนึ่งนี้ละ
มีมา ร้าน ร้านอาหารเนี่ยเปิดได้ถึงห้าทุ่มแล้วตอนนี้แต่ห้ามห้ามเสิร์ฟแอลกอฮอล์นะย้ำอีกทีนึงโรงเรียนมีสองวิธี
ถึงห้าทุ่มแล้วใช่
ผัดกันไปเรียนวันเว้นวันกับอย่างอย่างหลานสาวกับสองคนเนี่ยคนหนึ่งคือเรียนวันเว้นวันอีกคนหนึ่งคือเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์คือก็มีมาตรการที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติและเสี่ยงน้อยที่สุด
อืม นั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกสะเก็ดไฟมันลดลง
ครับ
กองไฟเล็ก ควบคุมได้
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปดูกองไฟใหญ่
ครับ
ก็คือสมุทรสาคร
เนาะ
การที่เขาพยายามตรวจให้ได้เป็นจำนวนหลายพันคนเนี่ยนะคะก็เพื่อจะสกัดไม่ให้มีท่อนฟืนเข้าไปในกองไฟใหญ่
เพื่อจะช่วยให้ มันควบ
เขาดึงกองฟืนออกไง
ควบคุมดูดูแลได้อย่างดีนะอาจารย์เนาะ
สมมติเขาอยู่กันในชุมชนนี้พอเราไปตรวจเจอปั๊บเราก็ดึงกองเราก็ดึง
ครับ
ท่อนฟืนนี้ออก
อันนี้ออกใช่
แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่ไฟมันจะลุกไปเรื่อยๆในเมื่อฟืนมันถูกถอนออกไปแล้วมันก็ เดี๋ยวก็มอด
เนาะเอางี้ต่อให้สถานการณ์ดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นแต่ไม่ได้หมดไปอ่า
แต่เราต้องระวังต่อไปค่ะ
อาจารย์ก็ยังย้ำอยู่ว่าต้องระวังต่อไปและการเฝ้าระวังของพวกเรามันง่ายมากรักษาระยะห่างล้างมือให้บ่อยและใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ในที่ชุมชนแค่นั้นเอง
ใช่ถูกต้อง
หน้ากากอนามัยเนี่ยย้ำอีกหน่อยหนึ่งใส่ให้มันถูกเนาะบางคนใส่ไว้คางแค่ปากมันต้องใส่ปิดจมูกไปเลย
ที่สำคัญเนี่ยนะพี่อยากให้ทุกคนพก
อ่า อาจารย์บอกให้อยากให้ทุกคนพกแอลกอฮอล์อย่าง
แอลกอฮอล์และเจล
อย่างเมื่อกี้อาจารย์เข้ามาปุ๊บอาจารย์ก็จะฉีด
เพราะพี่ต้องสัมผัสพื้นผิว
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นผิวที่พี่สัมผัสพี่จะสัมผัสด้วยความสบายใจ
อ่า
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอทำรายการเสร็จปั๊บเนี่ยเนื่องจากพี่สัมผัสพื้นผิวใช่ไหมคะ
ไปแล้วอ่า อาจารย์ก็จะหน่อยนึงอย่างน้อยเราสบายใจเราก็ดูแลตัวเองเนาะอ่ะฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่า
ล้างด้วยเจลสบายใจ ก่อนที่เราจะไปจับหน้ากากจับโทรศัพท์เราล้างเรียบร้อยแล้ว
เออสถานการณ์คลี่คลายแต่ว่าต้องระวังอย่างเข้มข้น
กาดไม่ตกค่ะ
อ่านะห่วงกันเปิดรายการด้วยสถานการณ์แต่ว่าเรื่องราวห้าเรื่องเรื่องที่หนึ่งนี่คือเรียกได้ว่ามหากาพย์เขาบอกอย่างนี้ครับประนามดีเจมะตูมบอยแบนด์จี้รัฐดำเนินคดีพร้อมภาพปาร์ตี้กางเกงใน อาจารย์ว่ายังไงกับเรื่องนี้
ก็มันมีโทษอยู่ไม่ใช่เหรอสำหรับคนปิดบังข้อมูลน่ะ
เอาจริงๆนะเรื่องนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันมีเวฟขึ้นกระแสตีกลับใดๆเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเรื่องนี้กันนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่จะคุยกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดไทม์ไลน์เราอย่างชัดเจน
ครับ
เขาก็จะสกัดได้ดีขึ้นแต่ถ้าเราปิดบังไทม์ไลน์เนี่ยนะครับอ่ะสมมติว่าเขาข้ามช่วงที่เขาเจอก๊อฟไปอ่ะ
ครับ
เขาก็ไม่เรียกก๊อฟมาตรวจ
เนื้อป่ะซึ่งก๊อฟอาจจะติดเชื้อก็ได้กลายเป็นว่าก๊อฟนี่แหละไม่เฝ้าระวังเพราะเราไม่รู้ก็ไปแพร่เชื้อดังนั้นไทม์ไลน์สำคัญ
หมอเขาจะไม่ตามก๊อฟหรอก
ใช่เพราะก็ไม่กดเธอไม่อยู่
มันไม่ปรากฏในไทม์ไลน์
อ่า
แต่ถ้ามันปรากฏเขาก็ตาม
แล้ว แล้วพอไทม์ไลน์มันมีปัญหาพอแจ้งทั้งหมดมันก็เลยเป็นเรื่องเดี๋ยวมาเล่ากันในรายละเอียดเรื่องที่สอง มันมีการทวิตเตอร์เขาโพสต์ป๋อมแปมยืดอกรับคำด่าไม่มีข้อแก้ตัวดราม่าขำคนฝันอยากไปหัวหิน อาจารย์ยังไม่เห็นเรื่องนี้เดี๋ยวก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องในอดีตแต่เมื่อหยิบยกขึ้นมาอาจารย์เสรีแนะนำพวกเราเสมอว่าภาพในอดีตยิ่งต่อให้อยู่ในโลกออนไลน์เราลบมันไม่เคยได้แต่เดี๋ยวมาดูว่าป๋อมแปมเขารับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ยังไม่เห็น ค่ะ
อ่ะเรื่องต่อไปเรื่องนี้ เปิดเอกสารเจ็ดสสก้าวไกลกรอกเองเซ็นเองขอเครื่องราชอาจารย์
ก็ทีแรกเขาบอกมันเป็นรูทีนพี่รู้นะพี่ก็เคยได้มันเป็นรูทีนที่คนเขาจะขอตามระเบียบ
ครับ
แต่เราต้องเซ็นค่ะ
เราต้องเซ็นคืออย่างนี้ต่อให้เป็นรูทีนตามระเบียบแต่เราต้องรู้และอ่าน
ถ้าเราจะไม่รับเราก็ไม่ต้องเซ็น
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวมาใน
แต่ถ้าเราเซ็นก็แปลว่าเราจะรับ
เราอยากได้เราอยากได้ด้วยอ่ะเรื่องที่สี่โรงเรียนจ่อฟ้องพรบคอมพ่อเด็กโพสต์โวยกล้อนผมลูกสุดท้ายเด็กสารภาพฉันตัดเอง คือ
<laughs> อย่าเร็ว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 
มันมีรายละเอียดใช่มันมีรายละเอียด มันมีรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเรื่องสุดท้ายยังเป็นเรื่องครูอยู่อาจารย์ครูบนนักเรียนซื้อถังขยะมาประชดต้านนโยบายห้องเรียนไม่ใช้ถังขยะ อ่ะอันนี้เนี่ยยิ่งมีรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้อาจารย์ฟังทีละเรื่อง
เออ
เฮ้อ
เด็กสมัยนี้นะ
เนาะจริงๆอ้าวเรื่องแรกก็ว่าเรื่องแรกน่าจะหมดทั้งเบรก สัปดาห์ที่ผ่านมาสิบเก้ามกราคมครับจำได้เลยอ๋อยี่สิบ ยี่สิบมกราคมตอนค่ำๆเปิดเผยเรื่องนี้โดยมดดำตอนเย็นในรายการเขาประมาณเกือบทุ่มแล้วเขาพูดท้ายๆรายการว่าดีเจมะตูมติดโควิดแล้วหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งคุณผู้ชมดีเจมะตูมก็โพสต์ขอโทษขอโพยและปล่อยไทม์ไลน์ว่าไปไหนมาบ้างเอาแค่นั้นก่อนโอ้โหเช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์ทุกเสียงชื่นชมเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเนี่ยนี่คือคลิปที่มะตูมเขาขอโทษแล้วเขาก็ไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยไทม์ไลน์ว่าเขาไปไหนมาอาจารย์ คือพอเรารู้ว่าเราติดแล้วเราโพสต์ไทม์ไลน์มันก็ไม่แปลกเนอะอาจารย์ ก็จำได้ สิบเอ็ดโมงวันรุ่งขึ้นช่วงที่เเขามีการแถลงข่าวทุกวันเนี่ยนายแพทย์ทวีสินเนี่ยถึงขั้นชื่นชมเลยว่านี่คือตัวอย่างที่ดีเมื่อติดบอกให้เร็วแล้วก็เผยไทม์ไลน์เอาแค่นี้ก่อนอาจารย์ถ้าทำแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับที่ต้องได้รับเสียงชื่นชม
ถูกต้องแต่ตอนหลังมาค้นพบว่ามันไม่ครบไง
นี่ไง คือพอหลังจากนั้นใช่ไหมฮะอาจารย์ สิบเอ็ดโมงผ่านไปปุ๊บคนก็ไปแซะไปไปดูไปมันมีรายละเอียด
นักสืบไซเบอร์เก่ง
ใช่โลกออนไลน์คุณผู้ชมเขาก็ไปดูแต่ละวันเอ๊ะมันเหมือนไม่ครบจากนั้นกระแสโซเชียลก็แฮชแท็กดีเจมะตูมดีเจมะตูมเนี่ยดังตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันนี้วันนี้สลับกับแต้วเดี๋ยวจะเล่าต่อไปก็ประณามพฤติกรรมเพราะว่า ในระหว่างไทม์ไลน์เนี่ยอาจารย์มะตูมเองเนี่ยเขาเพิ่งมีกรณีว่าอาจจะไปอยู่ในที่เสี่ยงเขาควรจะกักตัว
ใช่
วิธีการกักตัวชาวเน็ตก็เรียกว่ากักตัวทิพย์ หมายความว่า
<laughs> ไม่กักจริงแต่บอกว่ากัก
ใช่ ก็คือกักนั่นแหละแต่ว่า
ก็เหมือนอิ่มทิพย์ไง
แต่ว่าตอนเย็นอยากจะกินข้าวก็บอกว่าแค่ไปร้านนี้
แค่ไม่ได้
อ่า หรือเอ่อของในบ้านหมดก็แค่ไปห้างสรรพสินค้านี้ก็ไม่รู้ก็กลายเป็นว่าคนก็ว่าเรื่องที่หนึ่งแล้วนะเรื่องเอ๊ะแกกักตัวทิพย์กับอันที่สองอ้าวดูไปดูมาในแต่ละวันมีจัดงานวันเกิดด้วย
แค่ไม่ได้ ใช่
มีไทม์ไลน์ที่หายไปด้วย
คือไทม์ไลน์ที่หายไปนี่แหละที่ทำให้คนตามสืบ
คนก็ตามสืบอย่างสนุกสนานนี่ภาพแรกๆเลยนะอาจารย์จะเห็นไว้ว่าเนี่ยอยู่บ้านตลอดทั้งวันเนี่ยไอ้ไอ้วงที่สิบถึงสิบสามเนี่ยอาจารย์
คือตอนหลังมันไปเจอคนอื่นไงครับว่าไทม์ไลน์ที่หายไปเป็นช่วงเดียวกันครับ
ครับ แล้วมันก็มีภาพใช
หัวท้ายอาจจะไม่ตรงกัน่เป๊ะแต่ตรงกลางอ่ะตรงกัน
จริง
คนก็เลยถามว่าทำไมหายไปพร้อมกัน มีอะไรเหรอ
อย่างที่เราบอกนักสืบไซเบอร์ก็เก่งมากๆคุณผู้ชมเอางี้ สืบได้ไม่ยอมรับในที่สุดกดดันเรื่องที่หนึ่งก็มีภาพเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งเห็นแค่ไหล่ถือเค้กไป อ้าวแล้วเขาตอนนั้นก็จะมีตัวย่อว่าบอยแบนด์อายุยี่สิบสามเนี่ยเห็นไหล่อันเนี้ยเป็นใครเป็นใครเป็นใครก็ตามตามตามในที่สุดก็เป็นคุณโอ๊ตชื่อเขาโอ๊ตคริตพันธรรมวง Exit นะครับก็เป็นวงบอยแบนด์น้องคนนี้เขาก็ออกมา ในที่สุดก็ยอมรับ
ที่แรกเขาบอกเขาไม่ไปไม่ใช่เหรอ
เอางี้ก็ตามเรื่องนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้ไปคือวันเกิดเนี่ยเขาไปจริงๆแต่
อ่า แต่ทุกอย่างเลิกแล้ว
เลิกแล้วเขาก็เลยแวะไปหาเพื่อนในโรงแรมนั่นแหละซึ่งเพื่อนคนนั้นอะ ไปร่วมงานมาแล้วก็อยู่อยู่กับในห้องกับเพื่อนคนนั้นสักพักหนึ่ง มีเวลาสักพักหนึ่งเสร็จปุ๊บ กลับมาก็รู้สึกไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวกินยาพาราอยู่ที่บ้าน เจ้าเด็กคนนี้น้องเขาโอ๊ตเนี่ยก็มีไทม์ไลน์ที่หายไปอีกแล้วปรากฏว่าไทม์ไลน์ที่หายไปเนี่ยพอเปิดมามีอยู่วันหนึ่งอะไปทำงานนะอาจารย์
<laughs> มันก็เจอคนอีกเยอะสิ
เข้า เข้ากองถ่ายเลยจ้าแล้วก็เป็นหนึ่งในนักแสดง เอ็ม วี เอางี้อาจารย์ก็เล่าทั้งหมดเนี่ยท้ายที่สุดวันนี้ ไทม์ไลน์ของมะตูมสร้างกระแสหลายๆอย่างอันที่หนึ่งชาวบ้านชาวเมืองก็ด่าว่าเวลาฉันอยู่ ฉันกักตัวจริง แต่พอคุณทำอย่างเงี้ยคุณเอาเรื่องกักตัวทิพย์อย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือมันมันแสดงให้เห็นถึงว่า เราขาดความรับผิดชอบอะ
อ่า
ถ้าเรารับผิดชอบต้องไม่ทิป
อันนี้ชัดเจนว่าถ้าเราต้องกักตัวคุณผู้ชมการกัก
มันก็คือกักกักคือกัก
ใช่ และการกักตัวของเราอาจารย์บอกว่ามันคือการรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ถูกต้อง
เพราะที่ที่จะพูดไปต่อนะก็ไม่ได้จับผิดรูปนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นรูปประมาณวันที่สามวันที่สี่เขาไป ภูเก็ตอู้ดาราในในภาพก็โดนตำหนิติเตียนเพราะว่าหลายคนก็บอกมันเป็นช่วงเวลาคือจริงๆเนี่ยสถานการณ์โควิดเราเนี่ยอาจารย์จำได้ไหมมันท้ายๆปีเนาะมันต่อกัน
มันประมาณวันที่แปด สิบแปดธันวา
อ่าดังนั้นช่วงปลายปีก็ไปรวมตัวกันอย่างนี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ก็เขาอุตส่าห์พูดแล้วว่าปีใหม่อย่าจัดงานนะ
อ่าใช่
คำว่าปีใหม่อย่าจัดการนะก็แปลว่าอย่ารวมตัวกันนะมันแปลว่าอย่างนั้น
อันนี้ในเรือก็เกือบยี่สิบคนเข้าไปแล้วแต่
แล้วใกล้กันไหม
โอ้อาจารย์ ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่รู้จะ
ใส่หน้ากากไหม
ไม่ครับ
เออจบ
แต่หลายคนก็ออกมาบอกว่าพอรู้ตัวก็กักกักตัวอ่ะพอเขาบอกว่าเรากักตัวทุกคนก็สบายใจอะเนาะอาจารย์อ่ะไหนๆทุกคนก็รับผิดชอบต่อสังคมแต่พอมีตัวอย่างสักคนหนึ่งเกิดขึ้นมามันก็เลยมีเสียง
เราก็เริ่มไม่ไว้ใจไง
วิพากษ์วิจารณ์ใช่
ว่าที่ให้ไทม์ไลน์ว่ากักตัวนั้นเนี่ย มันถึงได้เกิดสำนวนกักตัวทิพย์ขึ้นเพราะคนเริ่มสงสัยว่าใครกักตัวจริงใครกักตัวทิพย์
แล้วคุณมะตูมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเธอก็เป็นคนมีมนุษยมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเธอก็รู้จักคนไปทั่วคนก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะหรือทุกวันทุกวันต้องไปเจอคนมาเยอะๆด้วยส่วนหนึ่งก็ไปเจอคุณแต้วณฐพรวันที่ยี่สิบนั่นแหละทานข้าวด้วยกันที่ก็ข้ามมาเรื่องแต้วเพราะวันนี้ก็เป็นเรื่องของการกักตัวน้องแต้วเนี่ยทันทีที่เธอรู้ว่าเมื่อวานนี้เธอไปกินข้าวกับมะตูมเธอก็กักตัวเลยแล้วเธอก็ทำได้ดีมาเจ็ดวัน เจ็ด แปดวันเก้าวันสิบวันเมื่อวานเนี่ยสักสิบวันแล้วไปตรวจ ยังอยู่ในช่วงกักตัวนะอาจารย์แต่ว่าก็ไปตรวจเพื่อจะเช็คว่าติดไม่ติดซึ่งเป็นการตรวจเช็คครั้งที่สองปรากฏว่าระหว่างทางแวะร้านกาแฟ ถ่ายรูปในรูปนี้เลย
ซึ่งจริงๆหมอเนี่ยเขาบอกเลยนะเวลาไปไหนมาไหนช่วงนี้ให้ใช้รถส่วนตัวอย่าใช้รถสาธารณะแปลว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ในที่สาธารณะเลยไง
เนี่ย Mother of Dragon เนี่ยครับก็แวะถ่ายรูปรูปนี้โอ้โหเป็นเรื่องวันนี้ต้องบอกว่าแฮชแท็ก
แต่เธอใส่หน้ากากไหมล่ะตอนลงไปนั่นแหละถ้าใส่ก็ครึ่งชั่วนะ
แต้ว นี่ไง นี่ไม่นี่ไงภาพที่เห็นนะฮะอาจารย์ก็ถ่ายรูปคนก็ไปตำหนิติเตียนเธอแต่เธอก็ออกมาขอโทษแล้วนะว่าเออไปมาจริงแล้วก็แวะรับประทานกินกาแฟเอาอย่างนี้อาจารย์เนี่ยคือภาพรวมของกระแสที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถามคำถามแรกเลยพอมาตูมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนในวงการบันเทิงอาจารย์ ภาพแบบนี้อ๋อไปอีกคนนึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไปทำงานร่วมกับ มาตูมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องบอกเนอะก็เป็นคนที่อายุเยอะเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็อยู่กับแม่ซึ่งอายุเยอะด้วยโอ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องเดือดดาลจนถึงนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้สัมภาษณ์อย่างนี้เลยนะบทสัมภาษณ์หนึ่งจากรายการนึงก็บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตสำนึกอาจารย์สาเหตุการติดโควิดไม่ได้เกิดจากการทำงานแต่เกิดจากพฤติกรรมส่วนบุคคลทำไมต้องจัดปาร์ตี้ทำไมไม่มีจิตสำนึกถ้ายังคิดไม่เป็นก็ไปตัดให้เป็ดกินไม่ต้องใช้แล้วต่อไปนี้รับผิดชอบตัวเองและสังคมบ้างอย่าเห็นแต่ความสุขส่วนตัวคนอื่นลำบากทั้งประเทศปลาตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง
คือตอนนี้เนี่ยหลายคนในวงการบันเทิงก็ไม่สบายใจเพราะว่าผู้คนเริ่มไม่ไว้ใจคนบันเทิง
ครับ ครับ อ่า
ทำให้คนบันเทิงไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกแล้วนะคะ
จริง
แล้วคนก็จะมี question mark อะ
ครับ
ว่าคนนี้ทำงานกับมะตูมมาหรือเปล่า
อ่า คือหลายคนก็เหมือนแบบได้ผลกระทบอะเนาะ เอ่อการถ่ายทำบางบางคนก็ต้องหยุดเพราะว่าเจอมะตูมก็ต้องหยุดไปอีกสิบสี่วันมันกระทบไปทั้งวงการเลยอาจารย์
ใช่ กองถ่ายก็ทำงานไม่ได้
ใช่ ที่เราพยายามพูดเรื่องนี้เราพูดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอะคุณผู้ชมเห็นป่ะคนคนเดียวเองซึ่งพอเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่อะมันกระทบไปหมด
ถูกต้อง
อาจารย์จะเรียกร้องให้เอ่อดารานักแสดงซึ่งต้องบอกว่า เป็นตัวแทนแล้วก็เป็นสปอตไลท์ที่คนดูเยอะอะให้เขารับผิดชอบจากสังคมอย่างไรได้บ้าง
ก็คือใครที่เกี่ยวข้องกับมะตูมก็เก็บตัวให้ครบสิบสี่วันซะ เก็บจริงๆเลยนะ
ครับ
อยู่บ้านอยู่ช่อง
ครับ
ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครในบ้าน
อืม
ใช้ข้าวของแยกกันเรื่องกินแยกกัน อยากได้อะไรก็สั่งเอาออนไลน์
ครับ
อย่าออกมา
เนาะ
แม้แต่กาแฟแก้วเดียวก็ไม่ต้องออกมา
เนาะ เพราะมันก็คือเมื่อไหร่ที่คุณถอดหน้ากากอนามัยแล้วคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่คุณอาจจะมีเชื้ออยู่ก็ได้ใครจะรู้ทำให้มันครบสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันตามเขาบอก
ใช่
อาจารย์กลับมาในกรณีมะตูมตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณผู้ชมก็มีการเรียกร้องแล้วก็ว่าก็ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เริ่มเช่นที่โรงแรมก็ขอดูกล้องวงจรปิดขอดูใบเสร็จเพราะถ้ามีปาร์ตี้เขาก็คิดว่าเออหรือมีเหล้านี่คือโรงแรมที่จัดงานนะกรณีมะตูมเองคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือเขาต้องโดน ตำรวจดำเนินคดีไหมหรือเจ้านายใดๆคนจะมีการมาตรการใดๆอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงทั้ง
ก็แน่นอนคนเขาต้องเรียกร้องหลายมาตรการที่แสดงให้เห็นถึงว่า
ครับ
ได้รับโทษจากการที่ขาดความรับผิดชอบตรงนี้
ครับ
ซึ่งทีนี้มันไม่ใช่ตัวเขาแค่นั้นไง
ครับ
โรงแรมจะโดนด้วยนะ
โรงแรมล่าสุดวันนี้ก็ดูข่าวเขาก็แบบเขาก็ไปตรวจสอบแล้วขอกล้องวงจรปิดซึ่งเขาก็เชื่อว่าอาจจะกล้องวงจรปิดอาจจะเสีย
คือถ้าเกิดว่าโรงแรมอนุญาตเนี่ยโรงแรมก็มีส่วนผิดด้วยเพราะว่ามันมีข้อกำหนดอยู่นะคะห้ามนู่นห้ามนี่ใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่ไปจัดงานที่โรงแรมได้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามหรือเปล่าถ้าได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งต้องห้าม
ครับ ครับ
ลูกค้าทำก็จริง แต่เจ้าของยอมให้ทำอ่ะ
อ่า
เจ้าของก็โดนไปด้วย
จริงๆโดยข่าวเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยตรงร้านอาหารเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟ แอลกอฮอล์นะแล้วก็สามทุ่มเลิกจริงๆแต่เราไม่รู้ว่าเข้าห้องไปยังไงแหละไม่รู้แหละคุณผู้ชมเอาอย่างนี้กรณีมะตูมก็ไปต่อมันก็เกิดกระแสมีปาร์ตี้ปาร์ตี้มันก็เลยเกิดภาพปาร์ตี้
มีปาร์ตี้ใหม่อีก
ปาร์ตี้กางเกงในเกิดขึ้นคุณผู้ชม
มันคืออะไรอ่ะพี่เห็นเขาถ่ายรูปก็ไม่เห็นใส่กางเกงในก็ใส่ชุดนี่นะ
นี่ชุดนี้เอามาให้จันดูจริงๆมันคือชุดนี้ที่มันหลุดมารูปที่สอง
อ๋อเหรอเพราะว่าที่พี่เห็นน่ะมันไม่มันไม่ใช่ใส่กางเกงในไง
นั่นคือรูปที่หนึ่งพอรูปที่สองบุคคลในรูปเหล่านั้นมันมาอยู่ในรูปนี้คือจริงๆถ้าไม่เบลอหน้าคือคนมันมีบางคนที่ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วมันก็เกิดแล้วกลุ่มนี้ อาจารย์ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ ก็มีบุคคลตั้งแต่ ทั่ววงการอาจารย์ผู้ประกาศเอ่ยสจวตเอ่ยพนักงานขายคอนโดสไตลิสต์ พี อาร์ หมอฝังเข็ม
เขาเป็นผู้ชายหรือเก้งกวางอ่ะ
คือดิฉันก็ไม่กล้าตัดสินเขาเขาไม่ไม่
คือเราไม่รู้ไงแต่ว่ามันก็แปลกอ่ะทำไมต้องมาใส่กางเกงในจัดงานอ่ะ
ไม่รู้แหละแต่รู้แต่ว่าใส่ไม่ใส่คือรูปอ่ะรูปนี้ขึ้นมารูปแรกที่หลุดเนี่ยคือรูปนี้แล้วเขาก็จะมีขึ้นมาเลยว่า
คือทีแรกเนี่ยเขาพูดว่าเป็น
นี่ งานวันเกิด
ปาร์ตี้กางเกงในใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่ก็พยายามดูว่าเอ๊ะเขาก็ใส่เสื้อผ้ากันเป็นระเบียบเรียบร้อยทำไมถึงเรียกว่าปาร์ตี้กางเกงในถ้าจะตำหนิก็ตำหนิว่าจัดงานทำไม
มีใครใส่กางเกงใช่ ใช่
ถ้าตำหนิก็คือว่าไม่เว้นระยะห่างถ้าจะตำหนิก็คือไม่ใส่
อยู่ใกล้กันอ่า
หน้ากาก คือพี่ไม่เข้าใจครับว่าปาร์ตี้กางเกงในอ่ะวันนี้เพิ่งเห็นแล้วเนี่ยครั้งแรกเลย
จงจงรูปรูปคือจริงๆเนี่ยทางเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆมันเป็นงานเดียวกันหรือเปล่าแต่เขาเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันมันก็มีคำถามเยอะแยะไปหมดเรียกได้ว่าเขาเรียกอะไรมันกระจายเรื่องไปสู่คนอื่นเลยอาจารย์ตอนนี้ มันเห็นแล้วว่ามัน ดาราก็ทำคนธรรมดาก็ทำมันก็เกิดทำให้เชื่อไปให้ได้ว่าระหว่างที่เราอยู่กันเนี่ยมันก็คงมีคนจัดงานนั่นปาร์ตี้นี่
คือเราก็ไม่เข้าใจนะว่าไม่กลัวรู้สึกหมอทวีสินจะพูดคำนี้นะ
ครับ
ว่าไม่กลัวกันบ้างเลยเหรอ พี่กลัวนะ คือการที่พี่ใส่หน้ากากการที่พี่ล้างมือการที่พี่ฉีดแอลกอฮอล์ พี่กลัวนะ
จริงเราเราทุกคนกลัวหมด
แล้วทำไมพวกเขาไม่กลัวเหรอ
ตอนนี้อาจารย์
ทีนี้ไอ้การที่เขาไม่กลัวเนี่ยแล้วถ้าผลมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวพวกเขา
ครับ
ไม่ไปกระจายคนอื่นเราก็จะไม่ว่าอะไรนะ ก็คือมันก็คือกรรมของคุณนะคุณทำแล้วคุณเจอเองแต่นี่มันไม่ใช่ไง
มันจะต้องออกไปเจอผู้คนมันจะต้องไป
คุณต้องไปทำงาน คุณต้องเข้าบ้านคุณมีญาติอยู่ในบ้าน คุณแม่แม่คุณมียายที่แก่เฒ่า
เอาจริงกลุ่มนี้ก็มีหลายท่านที่เอ่อติดเชื้อไปแล้วก็รักษาอยู่แล้วก็หลายคนน่าจะเดี๋ยววันจันทร์น่าจะได้ออกมาแล้วแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้มีเชื้อเขาก็กักตัวแต่ว่ามันก็รู้สึกมันเป็นเหมือนวัวหายล้อมคอกถ้าเราไม่จัดตั้งแต่ต้นก็จะไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับอาจารย์
คืออันนี้ไม่ใช่รัฐบาลนะถ้ากับคุณหญิงเดี๋ยวคนจะหาว่ารัฐบาลว่าใครล้ำคอบ
ไม่ไม่ไม่ หมายถึงตัวเขาอะ
ต้องบอกคนพวกนี้อ่า
พวกนี้ใช่ต่อให้คุณไม่ติดแล้วคุณมากัก
คุณน่าจะสำนึกตั้งแต่ต้นที่จะไม่จัดอ่า
อ่าใช่ พอจัดไปแล้วต้องมานั่งเอ่อ อยู่บ้านสิบสี่วันได้
เพราะบางทีพอเรื่องเกิดอย่างนี้นะสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่สบายใจคือทุกคนโยนไปที่รัฐบาลหมด
ครับ
นะครับ จำนวนคนไทยอ่ะหกสิบกว่าล้านคนนะ ฮะ
ครับ
แล้วเราจะมีตำรวจสักกี่คนนะ
เนาะ
ที่จะไปดูแลได้ทั้งหมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องมีสำนึกด้วยตัวเราเอง ถ้าเราจะต้องให้คนมานั่งเฝ้าดูเราคนมานั่งระวังเรา พี่ว่าไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้ว
เนาะ
นะครับ ทุกคนต้องต้องต้องสำนึกด้วยตัวเอง
เอา ต้องมีต้องสำนึกด้วยตัวเองอาจารย์ถ้าอาจารย์จำได้คุณผู้หญิงที่เธอไปงานสิงห์ปาร์คจำได้ไหมครับอันนั้นดำเนินคดี
อืม อืม
จำได้ไหมเราจำได้ก็จำได้ว่าเรามีการดำเนินคดีผู้หญิงคนนั้นถ้ากรณีพวกนี้เหมือนจะดำเนินคดีได้ถูกไหมอาจารย์
จำได้ ได้ เพราะมันผิดพรบโรคติดต่ออยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องมีใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะตำรวจไปได้เลยเนาะอาจารย์ให้ระวังไว้คืองี้ก๊อฟเอ่ยเอ่ยเอ่ยเรื่องนี้มาเพื่อจะบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งถ้าเขาถ้าคุณจัดแล้วคนไม่รู้
ไม่ต้อง อืม
คุณติด ก็อย่างที่อาจารย์บอกเป็นกรรมของคุณตำรวจรู้ก็ผิดพรบ มันทั้งขึ้นทั้งล่องดังนั้นเราแวดระวังให้ดีนะครับ
อืม แต่ต้องรู้นะเมื่อคุณติดแล้วคุณจะต้องไปเกี่ยวพันกับคนอื่นอันนั้นน่ะ
ครับ
คุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะพฤติกรรมของคุณ คุณสนุกใช่ไหม
จริง
แล้วคุณสนุกแล้วคุณติดมาแล้วคนอื่นติดด้วยคนอื่นที่เขาติดจากคุณเขาสนุกกับคุณด้วยหรือเปล่าล่ะ
เนาะก็ปิดเบรกอย่างนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเอามาเป็นอุทาหรณ์คือถ้าเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นเราก็ยังคิดว่าเราปาร์ตี้กับเพื่อนสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคนไม่เยอะหรอกคงไม่เป็นไร ถ้าดู สอง สาม ปาร์ตี้ที่เห็นคนไม่ได้เยอะแต่เราไม่รู้หรอกว่าคนไม่ได้เยอะเหล่านั้นเนี่ย
แค่คนเดียวก็พอแล้ว
มาจากไหนดังนั้นคุณติดเราย้ำอีก
เหตุที่จะเกิดมันเกิดจากคนเดียวน่ะ
เราย้ำอีกเรื่องหนึ่งถ้าคนไม่รู้แล้วคุณติดอาจารย์พูดแล้วเป็นกรรมของคนของคุณแต่ถ้าตำรวจรู้จับคุณได้ดังนั้นช่วงนี้การ์ดอย่าตกยังคงรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆและใส่หน้ากากอนามัยก๊อฟจะเบรกตรงนี้ปิดเรื่องโควิดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องยายป๋อมแปมสักครู่เดียวครับ